โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับคอกซิ่งกับน้อยเกมนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเกมยกล้อให้น้องๆดูหน่อยนะ
อ่าพี่เดี๋ยวผมขึ้นรถแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวเราโชว์ยกล้อครับทุกคนนะครับรอดูนะอย่ากระพริบตานะทุกคนนะ
อ่า
เราตั้งหลักก่อน
เอาเลย
โอเคพี่ถ้ารอผมได้นะ
<laughs> เอานะ
อ่า เออสองสาม
แมว อู้โอ้ยกล้อยกล้อโอ้โหโคตรเท่
โอ้ โหเท่อะครับ
เย็ดเคยกล้อได้ด้วยอ่ะเป็นไง
รถเฟี้ยวอ่ะ ไป
ไปไปไป
วันนี้เราจะทำอะไรนะพี่
วันนี้เราจะขนฟางนะครับผมไปที่ฟาร์มนะครับผมนะ
ทุกคนดูซุ้มล้อดิทุกคนถูกกับล้อหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวยกล้อโชว์ก่อนก่อนที่เราจะออกเดินทาง
พี่ไม้พี่ไม้วอร์มละ
ไปนั้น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 ติดใจอ่ะติดใจดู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 ฟีดเอีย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 ดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห พี่ พี่
เกมพี่เชื่อพี่เชื่อพี่ เอาพลาดวะ พลาดวะเฮ้ย
ผมผมผิดโทษพี่มัน โอ้โห
เดี๋ยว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  พลาดพลาดพลาดเมื่อกี้ เอาพลาดเฉยว่ะเออทำไมไม่เท่เหมือนเกมอ่ะโอ้ เอายังไงดี
โอ้ผม ผมระดับผมมือโปรพี่
<laughs> เอาไงดีดิ
เอ้ยลงแล้วพี่มาแล้วมาแล้วเอ็มมาแล้วละได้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 ละ
เอาเอาเออได้แล้วได้แล้วเออบึ๊บบึ๊บบึ๊บเออ
เออ อ่ะพี่ต้องค่อยๆเลี้ยวนะพี่อย่าลืมนะเลี้ยวเลี้ยวไวรถคว่ำแน่นอนนะพี่ดูเราขนนะครับ
โอ้โห แม่งมันเท่อะไรขนาดนี้แม่งยกล้อทีนี่แม่งหงายหลังเลยอ่ะเท่จัด ไปไป
อืม
เลี้ยวเร็วไม่ได้อ่ะเกม
โอเคพี่แป๊บนึงนะรอผมแป๊บนึง
ได้เลยได้เลยครับ นี่มีแต่ด้วย
อ่า พี่มันมี
เฮ้ยรถปุ๋ยรถปุ๋ย
มันมีคนป่วนแชท
รถปุ๋ยรถปุ๋ย
ค่อยๆเลี้ยวนะพี่ค่อยๆเลี้ยวนะครับ
รถปุ๋ย
เอาขึ้นยากนะครับ
รถปุ๋ย
คว่ำทีนี่
รถปุ๋ยยังไม่มีใครขับไปเลยเกมรถปุ๋ยอ่ะ
มันมาทีคว่ำแน่นอนพี่
ลืมเอารถปุ๋ยมาด้วยนะ <laughs> เออเกมไม่เอารถปุ๋ยมาด้วยอ่ะรถปุ๋ยไม่มีคนขับนั่นอ่ะ
มันมันจะคว่ำป่ะพี่
ไม่คว่ำไม่คว่ำรถปุ๋ยไม่คว่ำเอาไหม
เอามาก็ได้ครับมาก็ได้อ่าเดี๋ยวพี่มาเอารถปุ๋ยมาด้วยทุกคนนะ
เออ รอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวให้ลูกน้องขับไปรถปุ๋ยอ่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังโคลงเคงอะครับทุกคนอยู่แทบไม่ได้อะครับ
เอ้ยตัวนี้เป็นอันนี้อันนี้คือแบบเสริมแหนบมาคันนี้ไม่คว่ำง่าย นี่คันนี้เอาไว้บรรทุกหนักโดยเฉพาะเลย
มีเด็กป่วนแชท มีมีเด็กป่วนแชทเพจอีกแล้วเดี๋ยวผมก็ปิดแชททิ้งละเออ
มาเกม โอ้โหแม่งคันนี้ยิ่งเท่อะสีนี้สีนี้สวยมากอะเกมดูโคตรสวยอะ
พี่ไม้ไปโน่นแล้วทุกคน มาแล้วรถปุ๋ยมาแล้ว
เออเบรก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  มาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มันขับตามพี่แล้วกันเนาะ สีฟ้าต้องอยู่กับสีฟ้าแต่ว่าสีฟ้าอันนี้มันเหมือนจะสวยกว่าสีฟ้าอันนั้นนะ Ctrl F โอเคเรียบร้อย
สี สีมันเข้มกว่าพี่ไอ้คันนั่นน่ะ
ใช่
คันเปิดห้องเครื่องอะ
สมสี สมสีสมสีไม่เนียน <laughs> ผสมสีแบบว่าอะไรอะกะเอาอะ
เอ็น พี ซี จะสอยผมปะนี่
มา สอยดิบึ๊บนั่นไงใส่ตุน
ค่อยๆค่อยๆเลี้ยวนะพี่
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวพี่พามาทางลัด
ให้มันตามผมปะพี่
ไป แล้วแต่เกมเลย
พี่พี่ไม่จอดก่อนพี่ไม่จอดก่อนพี่
อ่าจอดแล้วจอดแล้ว
ถอยด่าผมละ
จอดต้องเดิน เอามาจิ้มตูดเกมเหรอ
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่ อ่าให้ให้มันอันนี้ก็ได้เออ เดี๋ยวพี่รอที่ถนนใหญ่แล้วกันตอนนี้มันชันอ่ะเดี๋ยวรถคว่ำ เนี่ยดูดิ
Control F ไม่ติดแล้วพี่อะไรนี่รถคันนี้มันเป็นอะไรนี่
เฮ้ยติดสิ เฮ้ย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  เดี๋ยวพี่รอที่ถนนใหญ่แล้วกันตรงนี้
ไม่ติดแล้ว
โอ้ยเกมดู
เอ้า แป๊บนึงนะพี่อ๋อลืมเปลี่ยนภาษาก็ว่าอยู่ เอ้า
มาแล้ว
พี่ไม้ทำไมมันต่อไม่ติดของผมอ่ะพี่ไม้จัดการหน่อยพี่ผมน่าจะไม่มียศอ่ะ
อ่ะเอาเลย
ได้ได้ละ อ่า
นะ พี่รออยู่
ไม่อยู่ถนนใหญ่ละโทนเราต้องค่อยๆเลี้ยวนะโทนนะ
มาแล้วเว้ยเฮ้ย ดึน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 ดูดูดูดึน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 ยกล้อทีอันอัน อันอย่างงั้นดูดูดึนดึนจะไปถึงไหมเนี่ย
พี่
หมดแต่เล่นอยู่เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็นอ่าเอาเดี๋ยวตรงนี้
เฮ้ยยกล้อยกล้อเออเมื่อกี้ยกล้อด้วย อ่ายกล้อด้วยครับยกล้อด้วยแวนยกล้อด้วยครับผมเมื่อกี้แรงจัด
เตึ๊ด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  พี่ไม้พี่ไม้โอพี่ไม้ซิ่งเหรอพี่คว่ำนะพี่โค้งนะ
มา โอ้โห ระดับมือโปร
ข้างหน้ามีโค้งนะครับ
มือโปรมือโปร
คว่ำนะพี่
ก็มาเลยครับไม่คว่ำไม่คว่ำพี่ระดับมือโปรพี่บอกแล้ว
ไอ้โค้งข้างหน้าพี่
แอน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 
นั่นไงก็บอกแล้วมันเป็นโค้งหักศอก
มาแล้วมาแล้วอุ้ย
ผมก็บอกพี่แล้วผมดูแมพอยู่
ไม่ไม่ อันนี้ไงไม่เมื่อกี้คือแบบอันนี้ไอ้มดมันวิ่งตัดหน้าพี่ไงพี่หักหลบมดไง รถคว่ำอะครับทุกคน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไม่เป็นอะไรขนาดนี้
ขับยากมากเลยทุกคนการขับรถแต่ละทีของเรานะครับ
ขับยากขับยากซะเหลือเกิน ไปละลูกน้องเรายังมาอยู่ใช่ไหม
มาอยู่พี่มาอยู่ตามผมมาอยู่
โอ้ยภายในโคตรสวยนะครับผมนี่ทำเองนะทำเองนะแต่ว่าอึ้งไว้ก่อน อึ้งไว้ก่อน
ไม่โค้งนะพี่
ได้เลย ก็มาได้ครับก็มาได้ครับ
อ่าพี่ไม้ไปนู่นละ
เงี้ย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  เงี้ยเอ้ยทำไมมันไม่เหมือนทางที่พี่มาวะ
อ้าวพากันหลงนะพี่
เฮ้ยอ่ะพี่มาทางนี้ไม่ใช่เหรอทำไมเป็นไม่เหมือนทางที่พี่มาเลยวะ อะไรวะเนี่ย ไอพี่หลงทางเหรอ
เดี๋ยวพี่จำไม่ได้
ไม่น่าใช่นะ
เออ
เฮ้ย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 เอ้าน้ำนี่หว่าตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เอ้
พี่ไม้นำโลด
ยมา สุดยอดอะว่าจะเปลี่ยนล้อแม็กใหม่อยู่เกมเกมเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ไหมคันนี้
ค่อยๆเลี้ยวนะทุกคนนะ
หรือว่าอันนี้สวยแล้วอู้อู้เกมเกมดู
ผมยัง อันนี้ก็สวยแล้ว
เกมดู เฮ้ยจะคว่ำไหมเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เฮ้ยพี่
โอ้โห
เฮ้ยพี่ไม้
เฮ้ยไม่ไม่ เราแบบว่าอันนี้ไง test องศาองศาการเอียงของรถไงเหมือนรถทัวร์ไง
โอ้ก็ชิวๆนะ
เออเหมือนเหมือนรถทัวร์ชิวๆอ่ะเนี่ย
เออ
<laughs> ดูน้อยเกมครับดูน้อยเกม
ค่อยๆขับไป
test อุตสาการเอียงครับผมเป็นไงช่วงล่างดีจัดอ่ะ เอ้ยเย้
เราเชื่อใจในรถตัวเองครับ
ว่าแต่ว่าพี่ พี่จะมาถูกทางเปล่าวะ
พี่ไปทางไหนอ๋อถูกแล้วพี่อะ
เฮ้ยทำไมฟาง ทำไมทำไมฟางมันกระเด้งอ่ะทำไมฟางมันสั่นๆอ่ะ
<chuckles> ผมมันน่าจะรัดนี่แหละเป็นเพราะที่รัดมั้งผมว่าน่าเป็นที่ตัวรัด
ตึ๊ด อ่ะ ได้ละต้องกดลัดใหม่อ่ะต้องกดลัดใหม่
นี่ผมกดรัด แบบรวดเร็ว อ่า
มาเกม เบรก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 อือ
พี่ไม้รอผมด้วยพี่ไม้ใจเย็นดิพี่ไม้ไปไม่รอเราเลย
อ่ะเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวานะ
โอเคครับ โอเคครับ
มาเลยมาเลย
โอ้พี่รถผมโคลงเคง โอ
เออดูดูดูเกมเจ็บความไหมดูดู
้ โอ้ย
โอ้ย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 เอ้
เฮ้ย
ย
รอดครับ
โอ้วัยรุ่นอินโดครับวัยรุ่นอินโดโอ้โหโอ้โหโอ้ยตะแคง โอ้ยโอ้ยโคงเคง
ไม่ทุกคน
ดึนดึนเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช้าๆลง
มึงจะบ้าแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้า
ไปเอา
อีกแล้วไปไม่ถึงไหนสักทีดิเออเออเออได้แล้วเออเอ้ยเอ้ยดีดเข้าไปอีกอีกดีดดีด
เออ เออได้แล้ว
ไปเอ้ย
เฮ้ย
ลดความสองรอบแล้วนะเฮ้ย
ไม่ไปไม่รอดสองรอบแล้วทุกคน
รถเรามันแรง
ค่อยๆนะพี่ เบา
สุดยอดอะ ตะแตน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  มาแล้วครับผม ลูกน้องเรายังปกติดีใช่ไหมเอ้าเกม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 
ๆโอ้ โอ้ยพี่พี่พี่โอ้ ย เฮ้ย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 
เกมเกม
เฮ้ยผมมีวิธีพี่ผมมีวิธี
เอ้ยดูดูลูกน้องเข้าป่าตามแล้วอะ
นี่เอ้ยนี่ผมมีวิธีอยู่
ลูกน้องเข้าป่าตามแล้วอะเกมเฮ้ยเฮ้ย
ขับเซียนพี่
ตรงนี้ตรง เฮ้ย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 
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้พุ่งลงไปก่อนพี่พี่ลงพุ่งลงไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เอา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 
มันเป็นทางโค้งมันเป็นเหวี่ยงมันเหวี่ยงมันเหวี่ยง
เอา
มันเหวี่ยง
เอาเกมเกมเกม
ไปไม่รอดทุกคน
ไม่รอดว่ะอะไรวะ
มันเหวี่ยงพี่มันเหวี่ยงมันโค้งมันเหวี่ยงต้องค่อยๆโค้งไป
เฮดเค อ้าว
นี่พี่ดูผมนะ
ไปไป ไปนู่นอีกเดียวโอ้โหอะไรวะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โห
ปึ๊บ ปึ๊บ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเออ
อ่ะ
โอ้ว้าจิตเค
ทุกคนเรามาต่อกันเลยนะทุกคนครับ อ่า
โอ้โห กว่าจะขึ้นได้ครับทุกคนสู้ชีวิตมากเลยอ่ะ
ไม่ค่อยๆเลี้ยวนะพี่ ไปค่อยๆนะพี่แถวนี้โอ้โหโคตรเอ็นนะพี่
<laughs> คนมันมันเอียงเนาะตอนนี้มันเอียง เอ้ยวะ
อ๋ออืมพี่ไม้ไปนู่นแล้วโอ้โหพี่ไม้
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวไม่ได้อะเกมเนี้ย
ใช่พี่มันมันเอ็นมันมันเลยเป็นแบบนั้นแหละ
ความอะไรมาเยือนแล้วครับทุกคนดูรถเรารถต่ำซะด้วยนะดู <laughs> คนสูงสักขนาดนี้
เฮ้ยพี่ไม้
คนสูงสักขนาดนี้จะเหลืออะไรล่ะครับ ข้ามสะพานไม้นะครับเฮ้ยรถเรารถต่ำอ่ะ ไอ้ดู
เอา
เหยียดเคโคตรสูงอ่ะโคตรน่ากลัว ดุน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 เกมขึ้นเฉียงๆนะตอนนี้ขึ้นเฉียงๆนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บ
จะเข้ามาแล้วเออ
เก็บเก็บเก็บ
พี่
โอ้ย ชนชนเอาเก็บเก็บ
ผมผมไปแล้วโอ้ยยังยังยังพี่พี่ฟางมาติดกับสะพานอยู่พี่
เก็บเก็บเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ เออ
อะไรพี่ได้แล้วได้แล้ว พี่มาดันฝั่งนี้ขึ้นหน่อย
ได้เลยได้เลย
โอ้
เกมแป๊บหนึ่ง
โห อ่าได้แล้วพี่
เออ เฮ้ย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 พี่จับไว้พี่จับไว้อยู่พี่จับไว้อยู่เอ
เฮ้ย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  เออ้
ยช่วยชีวิตได้ไอ้ลูกน้องเรานี่ก็สบายใจซะเหลือเกินนะ
รถมันไม่คว่ำเหมือนเราอะ รถมันเบาอะพี่
เฮ้ยมันหนักกว่าเรานะแต่แต่ว่ามันใส่ต่ำมาแล้วมาแล้วเอาเกมมันชนมันอ่ะ
ไม่ชนพี่ไม่ชน
โอ้โห
กำลังเลี้ยวขึ้นมา
เท่มากเลยอ่ะ
อือโอ้ขึ้นถนนใหญ่แล้วทุกคน
เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาถนนใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะครับ
เออ ค่อยๆเลี้ยวนะทุกคนนะ
เลี้ยวนะครับเลี้ยวนะครับเลี้ยวนะครับวูนวูนดูนดูน
ย้ายไปนู่นแล้ว
โคตรฮาเลย โคตรทุลักทุเลโคตรสู้ชีวิตแหละเราอะ
โอ้
มาแล้วครับโน่น เฮ้ย เฮ้ยดูดูรถเรายกล้อนะฟาวโอ้โหเป็นไงยกล้อได้อะครับ
ผมรถผมก็ยกได้พี่ดูรอบดูรอบผมโคตร
กดเอา เอ อ
ปิ้วโอ้รถผมกระโดดเลยพี่โอ้ โอ้ซ้ายขวา
โอ้ยลูกน้องลูกน้องลูกน้องเก็บเก็บไปลูกน้องก่อน
เฮ้ย
เก็บเก็บ
เฮ้ยไปมาเถอะพี่ไปมาเถอะเชื่อผม
เก็บเก็บ เฮ้ยเก็บจะทิ้งลูกน้องแบบนี้เหรอ
ไปมาเถอะผมว่าไปไม่น่ารอดละ
เฮ้ย เก็บมันโดดเลยโอ้โหรถไฟมาพอดีเลย เย็ดเข้ ลูกน้องเราไม่รอดแล้วครับทุกคน โอ้โคตรสู้ชีวิตอ่ะ
กระโดดข้าม ผมผมกระโดดข้ามอ่ะเอาเราลงตรงนี้เหรอพี่
เก็บพาลูกน้องกระโดดอ่ะใช่ใช่เนี่ยจอดลงแม่งตรงนี้แหละเนี่ย ลูกน้องเราโคตรสู้ชีวิตอ่ะ
ลงมาโอ้ย
อย่างฮาเลย นี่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 เบรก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 เอ้ยยะ นี่ฮะทุกคน ถึงแล้วนะครับผมจุดหมายปลายทางแบบไม่ปลอดภัยนะครับ
เป็นผมนะพี่
เก็บเก็บเก็บเอาไงครับเอาโหย
เออโอ้ยเฮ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 ้ย
ว่าแต่มัน มันสูงมากเลยอ่ะ ปึ๊บอ่าต้องต้องโหลดทีละอันนะครับต้องโหลดทีละอันนะทุกคน ปัสโอ้โหโยนไปนู่นเลยบึ้ม
ลงทีละอันมันไม่จ้าบพี่
ปัส บึ้มโอ้โห
ไม่ดูผมนะ
บึ้ม เปิ้งเกมอยู่ไหนอะ เฮ้ยเกมระวังชนพี่นะ เอาโอ้โหเท่ โอ้โหเฟี้ยวจัดอะ
เออเนี่ยโอ้โหงานไวอะครับ
งานไวครับงานไว
ไปทุกคน
ลูกน้องเราอ่ะ
เออ
เรียบร้อยแล้วลูกน้องเรา
หลับแล้วพี่อ่ะไม่เพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ see you again ครับ